แต่พูดถึงหนี้แล้วเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูเคสนี้หน่อยฮะน่าสนใจมากครับเจ้าของบริษัทชิปปิ้งแห่งหนึ่งที่ชลบุรีเขามาร้องขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดก็เป็นเหยื่อของลูกหนี้นอกระบบเหมือนกันคนนี้หนักมากฮะเขาบอกว่าแต่เริ่มเดิมทีหาเงินมาหมุน สามหมื่น
ค่ะ
ปรากฏว่าเริ่มจาก สามหมื่น เนี่ยแหละก็หาดอกผ่อนไปเรื่อยๆไม่พอ
อืม
ไอ้เจ้าหนี้รายเดิมก็ไปกู้บริษัทที่สองสิ พอบริษัทที่สองมาหาดอกมาจ่ายไม่ทันไอ้บริษัทที่สองก็ไปบอกว่าไปกู้บริษัทที่สามสิ
อ้าว เหมือนไปกู้แล้วเอามาโปะคนก่อนหน้า
กู้ต่อโปะโปะโปะไปเรื่อยๆ
โอ้โฮ
ซึ่งเจ้าของบริษัทคนนี้เขาเชื่อว่าจริงๆแล้วก็บริษัทเดียวกันหมดแหละแต่หลอก
อ๋อเป็นเครือข่ายเดียวกัน
แต่หลอกให้เขาเนี่ยเหมือนกู้ทับทับทับดอกจะได้เยอะ
เออ
เขาบอกจากเริ่มต้น สามหมื่น ณตอนนี้ผ่านมาเขาจ่ายดอกไปแล้วสามล้าน
ฮะ เฉพาะดอกอย่างเดียวเหรอ?
เฉพาะดอกสามล้านนี่เห็นบอกว่าเงินต้งเงินต้นอะไรไม่หดเลยฮะไปดูเคสนี้กันครับ
เออ
สภาพภายในบริษัทของเขาเนี่ยถูกรื้อค้นกระเจิดกระเจิง แล้วก็ยังมีข้อความสนทนาที่เจ้าหนี้ทักเข้ามาทวงเงินเขา เป็นหลักฐานที่คุณชัยอายุหกสิบห้าปีครับเจ้าของบริษัทชิปปิ้งแห่งหนึ่งที่ชลบุรีมาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดหลังจากถูกเจ้าหนี้นอกระบบข่มขู่ทวงเงินจนอยู่บ้านไม่ได้ ถึงขั้นไปนอนป้ายรถเมล์อย่างเนี้ย
อืม
ไปหลอกโรงพยาบาลว่าอ๋อผมผมเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินขอนอน ไอ ซี ยู หน่อยเพราะไม่มีที่นอนหนีลูกหนีเจ้าหนี้
อ้าว ค่ะ
เนี่ยครับคุณชัยเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยเปิดบริษัทขนส่งระหว่างประเทศแต่ติดขัดเรื่องเงิน เงินหมุนไม่ทันพยายามยืมเงินญาติคนรู้จักแต่ก็ไม่ได้จริงๆสุดท้ายตัดสินใจไปกู้เงินนอกระบบ เขาบอกเป็นกระดาษที่แปะอยู่หน้าบ้านเขาเลย
ค่ะ
ก็เลยลองดู กู้มา สามหมื่น ตอนนั้นหักโน่นหักนี่ได้จริงแค่ สองหมื่นสี่พัน
อา เพราะปกติเวลาเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบอะ เขาไม่ให้เต็มหรอกเขาก็จะหักไว้ก่อนล่วงหน้า
ครับ หักไปเหลือ สองหมื่นสี่พัน แต่ยอดจริงที่ต้องคืนก็คือ
อืม
สามหมื่น เดิมนะ
ค่ะ คืนเต็ม
และ ใช่และไอ้ สองหมื่นสี่พัน ที่หายไป หกพัน เนี่ยก็ไม่ใช่ค่าดอกนะเพราะดอกก็ยังต้องจ่ายทุกวัน
อา
ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าคิดดอกสองเด้งอ่ะ
ค่ะ
เด้งแรกก็คือหักก่อนเลยเด้งสองก็คือคิดดอกวันละหกร้อย
เออ ดอกวันละ หกร้อย
นานสามเดือน
โอ้โฮ เท่าไรเนี่ย
อ่ะลองคูณดูหกร้อยคูณสามสิบ
อา
เดือนหนึ่งคุณต้องจ่าย หมื่นแปดพัน
อา หมื่นแปด
นี่ดอกนะ
เฉพาะดอกนะ
สามเดือนเท่าไหร่ คูณเข้าไปก็ ห้าหมื่น กว่าบาท
โอ้ นี่เกินต้นไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะ
และและไม่รวมต้นอย่างที่บอกค่าดอกเนี่ยวันละหกร้อยนานสามเดือน
เออ
หลังจากนั้นฮะ ปรากฏว่ามันก็ไม่ไหวหาเงินมาหมุนไม่ทันจ่ายไม่ทันไอ้เจ้าหนี้คนเนี้ย มันก็แนะนำว่าไปกู้อีกบริษัทหนึ่งสิ
อืม
ซึ่งเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นบริษัทเดียวกันหรือเครือข่ายเดียวกันปรากฏเขาก็ไปกู้บริษัทสอง เอามาโปะ บริษัทหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นดอกจากวันละหกร้อยก็ต้องเพิ่มขึ้น
อา มันก็งูกินหางล่ะทีเนี้ย
งูกินหาง ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆฮะ เพิ่มไปเพิ่มไป ตัดสินใจกู้มาเรื่อยๆจนสุดท้าย เห็นบอกว่าสูงสุด กู้ถึงสามสิบเจ็ดบริษัท
โอ้โฮ
เจ้าหนี้สามสิบเจ็ดราย จนปัจจุบันปิดไปได้แปด เหลือยี่สิบเก้า
อุ๊ย แต่ทำไมพี่เขาไปกู้ขนาดนั้นนะ
คือเขาบอกว่าก็ไม่รู้ทำไงเพราะว่าเพราะถ้ารายวันไม่จ่าย
มัน ค่ะ
ก็มีแก๊งหมวกกันน็อกมาเนี่ยมาทำอย่างเงี้ย
มาทวง
มาค้นบริษัท
เออ
มาลื้อมาขู่มาทำร้าย
อุ๊ย แต่มันเกือบ สามสิบ บริษัทนี่มันโอ้โฮ
ครับ
มันจะอยู่ยังไงอะ
ก็สุดท้ายจากแรกเริ่มยอดกู้ สามหมื่น ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ยอดกู้เป็น สามแสน กว่า ยอดกู้ สามแสน กว่าต้องจ่ายดอกวันละ สองหมื่น
โอ้โฮแค่
คูณไปฮะ สองหมื่น
อา
คูณสามสิบวัน หกแสน ฮะต่อเดือน
แค่ หกร้อย ยังหายากเลย แล้วนี่ดอกวันละ สองหมื่น เนี่ยจะเอาหาที่ไหนมาคืนล่ะ
ใช่ ก็คือจ่ายดอกเดือนละ หกแสน ซึ่งเงินต้น สามแสน
โอ้โฮ
จ่ายดอกเดือนละหกแสนแต่เงินต้น
เครียด เครียดแทนเลย
สามแสน
เออ
เขาบอกว่าตั้งแต่สิงหาคมถึงธันวาคมเนี่ย คิดไป สามสี่ เดือนโอ้โหไม่ไหว นะฮะแค่จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยก็ไปแล้วสามล้านฮะ เรียกว่าจ่ายดอกเยอะกว่าต้น พอยอดดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายต่อวันมันสูงขึ้นสูงขึ้น หาเงินจ่ายไม่ทันก็เริ่มถูกทวงถาม บางเจ้าพามายกถึงบริษัทเลยยกคอมไป บางเจ้าบังคับให้เซ็นเอกสารซื้อมอเตอร์ไซค์สองคัน
อืม
เหมือนกับทำเรื่องซื้อมอเตอร์ไซค์นะแต่มอเตอร์ไซค์ไอ้เจ้าหนี้มันเอาไป
ค่ะ อา
และได้ยินว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวเขาเนี่ยจะต้องจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์ไป
โอ้ เหมือนผ่อนลมอะ
เหมือนผ่อนลม และทุกวันโดนขู่ฆ่าขู่ทำร้ายทรมานต่างๆนานาครับ
ก็หมื่นละสองร้อยสามหมื่นหกร้อย หลังจากนั้นเขาก็แนะนำคนอื่นเข้ามา แนะนำคนอื่นเข้ามาพ่วงไปพ่วงมายืมคนนั้นมาจ่ายคนนี้ยืมคนนี้มาจ่ายคนนั้น ดอกไม่ได้จ่ายก็ทับเป็นต้นต้นทับเป็นดอก สุดท้ายต้นมันจะขึ้นมาเป็นต้นมันสามแสนกว่าบาท แต่ผมจ่ายดอกไปสามล้านกว่าแล้วครับ หาญาติที่ราชบุรีแต่หายืมเงินเขาก็ไม่ได้มีแต่พี่น้องด่าอย่างเดียว
คุณชัยเขาบอกว่าทุกวันนี้หาเงินมาจ่ายหนี้ไม่ไหวครับ ถูกขู่เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
พี่เล็กเขาเขียนตัดพ้อถ้าพี่เล็กติดต่อเขาจะตัดขาด
มาอาศัยอยู่กรุงเทพ จากที่อยู่ชลบุรีนะฮะหนีมากรุงเทพเร่ร่อนนอนตามป้ายรถเมล์บ้าง ไปขอนอนโรงพยาบาลบ้าง
อืม
หลอกหมอหลอกพยาบาลว่าโอ๊ยผมป่วยหนัก
เออ
เพราะไม่มีที่นอน ไม่กล้ากลับบ้านไม่กล้ากลับบริษัทกลัวไม่ปลอดภัยเครียดมาก จนคิดสั้นจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแล้วแต่สุดท้ายมันมีคนช่วยเอาไว้เขาก็คิดได้สุดท้ายเลยมาขอความช่วยเหลือกับเพจสายไหมต้องรอด
แต่ แต่เขาเคยบอกว่า
อืม
แล้วก็เนี่ยเห็นว่า
พี่วิชัยพี่ย้ายออกจากพื้นที่ไหม
ล่าสุดเนี่ยคุณชัยเขาเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ ที่สภ.หนองขาม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี แต่คุณชัยบอกแบบนี้ที่มาแจ้งความเนี่ยไม่อยากให้เข้าใจผิดนะว่าเอ๊ะอยากจะชักดาบหรือเปล่า หรือคิดจะเบี้ยวหนี้หรือเปล่า แต่มันไม่ไหวแล้วจริงๆเอาลองคิดดูดอกวันละ
ครับ
สองหมื่น อ่ะ
อืม
เอาที่ไหนมาจ่ายอ่ะ ไม่รวมต้นอีกนะ
อืม
ก็เลยอยากจะให้มีคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ ทีนี้คุณชัยบอกว่าเจ้าไหนที่ดอกมันท่วมแล้วมันทบต้นไปมากแล้ว หยุดได้ไหมล่ะ
อืม
คือจ่ายเลยต้นไปเยอะแล้ว เจ้าไหนที่ยังไม่พอลดหน่อยเถอะ ลดดอกหน่อย แล้วขอเวลาให้คุณชัยเนี่ยได้ทำงานสัก สามสี่ เดือน แล้วเจ้าหนี้ทั้งหลายนะที่คุณชัยไปกู้ยืมเงินมา อยากจะให้หยุดคุกคาม เพราะต่อให้คุกคามไปเนี่ยเขาก็หาเงินมาใช้คุณไม่ได้อยู่ดี ทีนี้ทางฝั่งของตำรวจนะคะ ด้านพันตำรวจเอกเกริกสิทธิ์เนียมนัทผู้กำกับการสภ.หนองขามบอกว่าได้นำเรื่องของผู้เสียหายเข้าที่ทีมทำงานเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบแล้ว แต่เบื้องต้นจะส่งทีมสืบไปตามประกบตัวผู้เสียหายก่อนเลย เพราะตอนนี้กังวลเรื่องความปลอดภัยไงก็จะไม่ให้เจ้าหนี้บุกมาทำร้ายได้ ส่วนรายละเอียดของเจ้าหนี้รายที่บุกมาคุกคาม หรือรายไหนที่ดอกเบี้ยมันโหดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอให้ผู้เสียหายเข้ามาให้ปากคำก่อนค่ะ
วัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยมีสองอย่างนะครับเรื่องของความเป็นอิสระเรื่องของการที่จะเอาตัวทางเจ้าหนี้ช่วยมาเคลียร์ให้หน่อยแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามีการสอบสวนปากคำไปแล้วนะครับพบการกระทำผิดทางอาญาเราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปครับผม
ทำแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้เพราะกฎหมายเขาเขียนไว้นะครับเป็นการรบกวนการครอบครองเขาครับนะครับไม่ได้เลยคุณไปปิดเขาไปปิดบริษัทเขาไปทำอะไรเขามันมีเงื่อนไขของมันมีเรื่องของกฎหมายวางให้อยู่คุณก็ฟ้องบังคับทางแพ่งไปกฎหมายที่เรียกอัตราดอกเบี้ยเกินหมดคุณก็บังคับไม่ได้นะครับคุณทำเป็นทำไปเรียกดอกไม้ไปเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกฎคุณก็มีความผิดตามพรบเงินกู้ต่างๆนานาครับ
ตำรวจยืนยันนะคะ เจ้าหนี้จะมาทวงหนี้แบบนี้ไม่ได้ จะไปข่มขู่คุกคามเขาทำไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม
ล่าสุดคุณปรารถนาพรหมพิทักษ์นักข่าว พี พี ที วี นะคะ วันนี้เดินทางไปที่บริษัทของผู้เสียหายปรากฏว่าไปเจอกับเพื่อนบ้าน
ครับ
ที่เขาอยู่แถวนั้น เขาให้ข้อมูลกับคุณปรารถนาบอกว่าเขาเห็นแก๊งหมวกกันน็อกอ่ะ
<coughs>
ชอบมานั่งรออยู่ตรงนี้เป็นประจำเลย อย่างล่าสุดเนี่ยสองวันก่อนเนี่ยสองวันก่อนก็ยังมานะ แล้วทุกๆวันก็จะมีพวกแก๊งปล่อยเงินกู้เขาจะใช้วิธีแบบนี้ท่านผู้ชม คือเอานำบัตรอะมาโปรยทิ้งเอาไว้
อ๋อ
มาโปรยทิ้งเอาไว้ แล้วผู้เสียหายยังเปิดใจกับทีมข่าวด้วยนะคะ ว่าแก๊งเงินกู้พวกนี้เคยพูดเอาไว้ว่า เขาไม่กลัวตำรวจนะ ไม่กลัวคุกด้วย
อืม อืม
แล้วถ้าเจอตัวผู้เสียหายเมื่อไหร่เขาเอาถึงตาย อ๋อแต่แล้วก็จะจับไปทรมานจนต้องร้องขอชีวิตด้วยนะ
ครับ สาเหตุที่โปรยใบกู้เนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อ๋อ
เพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยมาเห็นว่า เฮ้ย ยังมีอีกบริษัทหนึ่งที่กู้ได้
อืม
จะได้กู้ต่อไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ดูความโหดเหี้ยมของกระบวนการหนี้นอกระบบมาเฟียแบบนี้
แล้วโอ้โหมันเป็นเครือข่ายเดียวกันหรือเปล่านะ
ครับ
เดี๋ยวติดตามในรายละเอียดได้ในรายการเข้มข่าวใหญ่ สี่ทุ่มครึ่งคืนนี้นะคะ